แต่การทำพอเป็นเพียงนิสัยนั้น ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ได้ผล ก็เป็นผลเป็นประโยชน์ แต่ว่าต้องใช้เวลานาน คือใช้เวลาอันยาวนาน อย่างการเดินทางอย่างนี้ เราเดินไปสักกิโลสองกิโล แล้วเราก็หยุดซะ อย่างนี้มันก็ต้องใช้เวลายาวนานมาก ส่วนผู้ที่เดินไปวันละสี่สิบห้าสิบกิโล อันนี้ก็ไม่ต้องใช้เวลายาวนาน เพราะฉะนั้น ก็เปรียบเหมือนกันกับผู้ที่บำเพ็ญสมาธิ ถ้าเราจะเอาเพียงแค่นิสัยวาสนา เราก็ทำกันไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ มันก็มากขึ้นเรื่อยๆ เป็นนิสัย วาสนาไปเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องมีความรู้ ความรู้นั้นเป็นตัวที่จะต้องจุดชนวน หรือเป็นตัวนำที่จะเข้าสู่ความถูกต้อง แม้เราจะกระทำเล็กน้อยก็ตาม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นการถูกต้องแล้ว ผลนั้นมันก็มากทีเดียว แต่หากว่าเราทำกันจริงๆจังๆ อดหลับอดนอน อดอาหาร แต่ว่าการดำเนินจิตนั้นไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าจะทำนานเพียงแค่ไหน ก็ไม่ได้ผลอย่างยิ่ง เพราะว่าขาดความรู้ คือขาดความรู้ที่ถูกต้อง ก็จะเป็นอันว่าถูกต้องยิ่งยิ่งขึ้นไป ความผิดของเรื่องสมาธินั้น มีอยู่มากมาย บุคคลที่สร้างความผิดขึ้นนั้น เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ เรียกว่า ขาดความรู้ เมื่อเป็นอย่างนี้ เราต้องใช้โอกาส เราต้องใช้เวลา เมื่อเราใช้โอกาสเวลาแล้ว เราก็ต้องมีสติและปัญญา เมื่อเรามีสติปัญญาพร้อม การเดินหรือการที่เราจะพยายามให้จิตอันนี้ เข้าสู่ความถูกต้องนั้น ก็เป็นเรื่องง่ายนิดเดียว เหมือนกันกับคนที่รู้เข้าใจ การที่จะเดินเข้าประตูบ้านเรานี่ มันเป็นสิ่งที่ง่ายเหลือเกิน แทบที่จะหลับตาเดินก็ได้ แต่ถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่เคยกับบ้านของเราอย่างนี้ จะต้องหาประตูนานทีเดียว กว่าจะได้พบประตูทางเข้าได้ ข้อนี้ก็เปรียบเช่นเดียวกัน การที่พวกเราได้พากันมาปฏิบัติกันอยู่นี้ เมื่อถูกต้องแล้ว ก็เท่ากันกับว่าเป็นบ้านของเรา เป็นประตูที่สามารถจะเดินเข้าออกได้สบาย เพราะฉะนั้น เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ เราก็จำเป็นต้องศึกษา ครูบาอาจารย์มีที่จะศึกษาไม่ต้องไปกลัว คือไม่ต้องไปกลัวครูบาอาจารย์ เราจะต้องเป็นตัวของเราเอง แล้วเราก็ช่วยกันขนขวาย คือช่วยตัวของเราขนขวายต่อไป เท่าที่พูดมาในเรื่องลักษณะของผู้ที่จะบำเพ็ญความเพียรนนี้ เพื่อที่จะให้เข้าใจ เข้าใจเสียก่อน คือทำความเข้าใจเสียก่อน แล้วเราจะได้เดินไปในทางถูกต้องแท้จริง ปฐมฌานนั้นมีอยู่ห้าประการ คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตา อาตมาจะลำดับฌานให้ทราบ วิตกนั้น วิจารนั้น ก็ได้แก่คำบริกรรม คนที่จะบริกรรมพุทโธก็ดี บริกรรมสัมมาอรหังก็ดี บริกรรมอัตถิก็ดี บริกรรมอะไรก็ดี ในคำบริกรรมนั้น คือการบริกรรมนั้นถือว่าเป็นเรื่องของปฐมฌาน คือเป็นองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สอง เรียกว่าวิตก เรียกว่าวิจาร เมื่อเป็นเช่นนั้นต่อไป ปิติคือความอิ่มใจก็เกิดขึ้น ความอิ่มใจนั้นได้แก่ความสุขสบาย ที่ปราศจากอารมณ์ ไม่มีอารมณ์เข้ามาเจือปน ก็เลยเกิดปิติ คือความเอิบอิ่ม เมื่อวิตกวิจารปิติ และก็มีความสุข ความสุขก็คือความสบายของจิตนั่นเอง เรียกว่าไม่วอกแวกไปตามอารมณ์ต่างๆ เกิดความสุข และเอกคตา สุดท้ายก็คือความเป็นหนึ่ง พอนึกพุทโธมากๆเข้า จิตมันก็จะค่อยหดตัวลงตามลำดับ การหดตัวของจิตนั้น ก็คือ การที่ถูกเลาะอารมณ์ต่างๆออกไปแล้ว ก็เกิดความเป็นหนึ่งของจิต นี่เรียกว่าปฐมฌาน ต่อไปนั้นเป็นทุติยฌาน ทุติยฌานนั้นมีองค์สาม คือปิติ สุข เอกคตา เป็นอันว่าวิตกวิจารไม่ต้อง ในฌานที่สองนี้ คือพุทโธไม่ต้อง คำบริกรรมไม่ต้อง ถ้ายังใช้คำบริกรรมอยู่ ผู้นั้นก็ยังอยู่ในปฐมฌาน คือยังก้าวไปถึงฌานที่สองไม่ได้ เพราะจิตยังไม่มั่นคงพอ ที่ว่าจิตไม่มั่นคงพอ ก็เพราะว่ากำลังยังไม่พอ ก็ต้องนึกพุทโธไปก่อน เมื่อกำลังพอแล้ว พุทโธไม่ต้องนึก แต่จิตก็เหมือนกันกับนึกพุทโธเหมือนกัน คือมีความเป็นสมาธิเหมือนกัน เพราะฉะนั้น จิตของคนเราที่เลื่อนชั้นจากปฐมฌานมาถึงทุติยฌานนั้น ก็ต้องเลื่อนชั้นอย่างนี้ คือไม่ต้องบริกรรม แต่ว่าจิตมันก็อยู่ได้เหมือนคำบริกรรมเหมือนกัน ที่เป็นฌานที่สอง และฌานที่สองนี้มีความสุข และก็มีปิติอีกด้วย ความเอิบอิ่มต่างๆ ต่อจากนี้ไป จิตก็จะเลื่อนขึ้นถึงฌานที่สาม เมื่อถึงฌานที่สามแล้ว ก็ตัดความปิติออกไป ฌานที่สามนั้นก็มีแต่ความสุข และเอกัคคตา ยังมีความสุขอยู่ แต่ปิตินั้นไม่มีแล้ว มาถึงฌานที่สาม ปิติไม่มีแล้ว มีแต่สุขกับเอกัคคตา คือความเป็นหนึ่ง ไม่ต้องบริกรรม ถ้ามาถึงฌานที่สามแล้วยังไม่ต้องบริกรรมใหญ่ เพราะกำหนดจิตเข้าไปแล้วนี่ มันก็จะเข้าไปตั้งอยู่ได้เองอย่างนี้ และก็มีแต่ความสุข และก็มีแต่ความเป็นหนึ่ง การตั้งอยู่นั้น ไม่ใช่ตั้งห้านาทีสิบนาที เมื่อเลยจากตติยฌานแล้ว ก็มาถึงจตุตถฌาน คือฌานที่สี่สุดท้าย ฌานที่สี่นั้น มีแต่อุเบกขากับเอกัคคตา คือความวางเฉย และก็มีความเป็นหนึ่ง นี่เรียกว่าจิตชั้นยอด ถ้าทำมาถึงนี่ได้ ถือว่าจิตชั้นยอด อย่าไปเชื่อคำบริกรรม ถ้าหากเราเชื่อ และติดอยู่ในคำบริกรรมแล้ว จิตของเรานี้ก็จะก้าวเป็นฌานตามลำดับอย่างนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นฌานที่สี่จึงเหลือแต่อุเบกขา เอกัคคตา ข้อนี้อาตมาจะเปรียบเทียบให้ฟัง เปรียบเหมือนกับคนเรานี้ เกิดมาก็ยังไม่เคยมีบ้านสักหลัง ยังไม่เคยมีรถเก๋งสักคัน อยู่ๆต่อมา เกิดมีเงินขึ้นมา ถูกลอตเตอรี่บ้าง อะไรบ้าง ก็เกิดมีเงินขึ้นมา แล้วก็เอาไปซื้อบ้าน เอาไปซื้อรถ เพราะว่าไม่เคยมีเลย ก็เกิดปิติจนตัวลอย เรียกว่าเต้นจนตัวลอย อย่างนี้เรียกว่าเกิดความเอิบอิ่ม ถ้าเปรียบก็เหมือนกับปฐมฌาน แต่บุคคลคนเดียวกันนี้ ต่อมาในภายหลัง เกิดร่ำรวยมหาศาล รถจะเอาเท่าไหร่ก็ได้ บ้านจะเอากี่หลังก็ได้ พอไปถึงขั้นนี้แล้ว ไอ้ความอิ่มเอิบปิติ ไอ้อย่างที่ไม่เคยได้พบนั้น จิตนั้นมันก็หายไป พอได้รถคันงามๆคันที่สอง ที่สามที่สี่ มันก็เท่านั้นแหละ คือมันไม่มีปิติเหมือนเดิม ฉันใดก็ดี อันนี้เป็นข้อเปรียบเทียบ เหมือนกันกับจิตที่ไปถึงอุเบกขา กับเอกัคคตา เรียกว่าจิตดำเนินถึงฌานชั้นสี่ ก็จะไม่มีความเอิบอิ่ม ถึงแม้ว่าจิตนั้นจะละเอียดแค่ไหนก็ตาม ก็จะเกิดมีความรู้อยู่เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของฌานนี้ ถ้าใครทำได้ ผู้นั้นจะดำเนินวิปัสสนาได้ต่อไป เพราะการดำเนินวิปัสสนานั้น ต้องอาศัย อาศัยอะไร อาศัยพลังจิต เมื่อเกิดพลังจิตขึ้นจากฌานทั้งสี่ คือปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน และจตุตถฌาน ก็นำเอามาพิจารณาร่างกาย พิจารณาถึงสิ่งต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในโลกนี้ เป็นประดุจท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ที่ท่านมีดวงตาเห็นธรรมว่า ยังกินจิ สมุทยธัมมัง สัพพันตังนิโรธัมมันติ ธรรมทั้งหลายเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ธรรมทั้งหลายเหล่านั้นย่อมดับไปเป็นธรรมดา อันนี้ต้องเกิดขึ้นจากฌาน ไม่ใช่เกิดขึ้นจากความนึกคิด เพราะว่าเราไม่คิดเบื่อหน่ายเอา มันก็ไม่ได้ การที่จะเบื่อหน่ายขึ้นมาได้ ก็ต้องอาศัยกำลัง คืออาศัยกำลังของฌานพิจารณาถึงความเกิดความดับ ร่างกายเกิดมาแล้วก็แก่ แล้วก็ตาย น่าสังเวชสลดใจ เมื่อเป็นเช่นนี้ ความสังเวชสลดใจอันนั้น ถือว่าเป็นวิปัสสนาญาณ ดำเนินวิปัสสนานั้น ดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ ดำเนินสมถะนั้น ดำเนินเพื่อความสงบ ดำเนินเพื่อความเป็นกำลัง เมื่อกำลังเป็นที่เพียงพอ พิจารณาก็เห็นจริงแจ้งประจักษ์ การเห็นจริงแจ้งประจักษ์นั้น จึงได้ชื่อว่า เป็นปัญจกสิทธิ์ เมื่อเป็นปัญจกสิทธิ์ ก็ถือว่าเกิดเป็นสัจธรรม พิจารณาเห็นจริงแจ้งประจักษ์ลงไป ถึงสัจธรรมอันนี้ ก็จะสามารถที่จะกำจัดกิเลสออกไปได้โดยสิ้นเชิง ด้วยวิปัสสนา เพราะฉะนั้น พระพุทธองค์จึงตรัสว่า สมโถจะวิปัสสนาจะ ความสงบด้วยการมีปัญญาด้วย อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย การที่เราได้พากันบำเพ็ญในทางถูกต้องแล้ว ก็น่าจะต้องภาคภูมิใจ หรือดีใจที่เราเป็นเจ้าของพระพุทธศาสนา ที่เราช่วยกันดำรงพระพุทธศาสนานี้ไว้ เมื่อเรารักษาศาสนาครั้งแรก ต่อไปเราก็รักษาเรา คือรักษาตัวของเราให้เกิดความเป็นไปยิ่งยิ่งขึ้น สมดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า ภาวิโต การเจริญให้มาก พหุลีกโต เจริญให้มาก อภิญญายะ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่ง สัมโพธายะ เป็นไปเพื่อความรู้ดี นิพพานายะ เป็นไปเพื่อความดับสนิท ต่อไปนี้ขอท่านทุกคน จงพากันตั้งใจนั่งสมาธิกันต่อไป